สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกสิมา ย้ำตัวเลขนะครับความฝันให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ หลังจากที่ ฝนพารวยกับฝันนะครับว่าได้ขึ้นไปเทิงเขานะครับ ไปพ้อ ปู่ฤาษีนะครับอยู่ในถ้ำนะครับก็ได้ ตัวเลขนะครับนำมาฝากมาต้อนให้ท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลข 598 นะครับ 578 นะครับมื้อนี้ ฝนพารวยกะมี ตัวเลขเพิ่มเติมนะครับมา บอกมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง ไปนำกันนะครับ ตัวเลขเพิ่มเติมนะครับของฝนพารวยมีตัวใดนะครับ มีนะครับตัวเดียวเน้นๆเลยเด้อท่านผู้ชมก็คือ ฝันดีคักนะครับฝันดีคักฝันดีแน่อีกแล้วเด้อท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ฝันเห็นฤาษีนะครับ เมื่อคืนนะครับ ปู่ฤาษีองค์เดิมนะครับ ปู่ฤาษีองค์เดิมนะครับ มา ย้ำตัวเลขให้ ฝนพารวยนะครับ ย้ำตัวเลข 70 ให้ฝนพารวยนะครับ ปู่ฤาษีองค์เดิมเด้อท่านผู้ชมมาย้ำตัวเลข 70 นะครับ ตัวเดียวให้ฝนพารวยเลยนะครับ หลังจาก ตั้งแต่ต่องวดมานะครับ ฝนพารวยกับฝันได้ตัวเลข เขียนใส่หน้าผากให้นะครับ ปู่ฤาษีมาเขียนใส่หน้าผากให้ฝนพารวยนะครับ 598 นะครับ 578 นะครับหลังเมื่อคืนนี้ปู่ฤาษีองค์เดิมนะครับ มาบอกย้ำตัวเลขนะครับ 70 ตัวเดียวนะครับมื้อนี้ฝนพารวยก็เลย ได้มาทำคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังไปนำกันนะครับใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักกะค่อยตามนะครับบ่ชอบกะให้ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่น การพนันเด้อท่านผู้ชม นะครับ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเด้อท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณเอาก่อนสินำไปลงทุนนะครับก็คิดเบิ่งคักๆนะครับ มักเฮาก็จังเอาไปลงทุนเด้อท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขความฝันนะครับของฝนพารวยนะครับ ปู่ฤาษีมาบอกนะครับ เขียนใส่หน้าผากให้คักๆเลยนะครับ เขียนใส่หน้าผากให้ฝนพารวยคักๆเลยนะครับ 598 นะครับ 578 นะครับเราเมื่อคืนมาบอกอีกนะครับ ตัวเดียวเน้นๆนะครับ 70 นะครับ ฝนพารวยคิดว่าน่าจะเป็น เลขล่างเด้อคิดว่าน่าจะเป็นเลขล่างนะครับ ตัวเลข 70 นะครับ น่าจะเป็นเลขล่างเด้อท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ส่วนตัวเลข 598นะครับ578นะครับน่าจะเป็นเลขบนนะครับ อันนี้เป็น ความคิดส่วนตัวของฝนพารวยนะครับ ความคิดส่วนตัวนะครับ แต่ว่าแนวทางความฝัน ก็ยังเหมือนเดิมนะครับปู่เพิ่นมาบอกอีหลีนะครับเพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากให้ฝนพารวยอีหลีนะครับก็ได้เอามา เล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับเนาะ598นะครับ578แล้วก็70นะครับก็ใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับ มาแล้วกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับรวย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 